นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจกรรมแม่ฮ่องสอน Story Night นิทานใต้แสงดาวณปางอุ๋ง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ชวนสัมผัสลมหนาว ชวนชมเสน่ห์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดโดยททท.แม่ฮ่องสอน ผู้ว่าชุติพร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเมืองแห่งความสุข
สวัสดีน้องๆและก็นักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาสร้างความประทับใจ เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้วยกิจกรรมนิทานใต้แสงดาว ซึ่งเป็นกิจกรรมมีความหลากหลาย เป็นเรื่องเล่าเรื่องของการท่องเที่ยวที่ผนวกไปกับเรื่องของความรู้ เรื่องของดวงดาว ดาราศาสตร์ มีเรื่องของการถ่ายภาพ แล้วก็เรื่องของการที่เราคิดว่าเราจะทำยังไงให้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นจังหวัดที่เปิดรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นจังหวัดในเรื่องของเศรษฐกิจที่มีภาคของเศรษฐกิจที่ทำให้จังหวัดของเราได้มีการเติบโตเรื่องของการค้า แต่เรามีจุดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยว เรามีธรรมชาติที่งดงาม โดยเฉพาะภูเขาที่สวยๆ สามารถที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติได้ แล้ววันนี้เราก็เปิดกิจกรรมในเรื่องของเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดที่ปางอุ๋ง เพราะว่าเรายังมีภูเขา มีอากาศที่บริสุทธิ์ เราอาจจะเป็นจังหวัดที่มายากนิดนึง แต่คิดว่ามาแล้วทุกท่านประทับใจค่ะ หลายๆ ท่านที่เป็นนักท่องเที่ยว มาแล้วทุกคนอยากมาอีก เราคิดว่าเราคงมาช่วยกันที่จะเปิดการท่องเที่ยวในช่วงของฤดูการท่องเที่ยวที่จะมาถึงในเร็ววันนี้ โดยการที่อาจจะไม่ใช่แค่ไปรักไทยหรือว่าไปปาย เรายังมีกิจกรรมท่องเที่ยวอีกหลากหลาย โดยเฉพาะที่เราจะพยายามพัฒนาให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์นะ อย่างเช่นการจัดกิจกรรมวันนี้ เดี๋ยวเราคงจะต้องมีกิจกรรมตามมาอีกหลาย ๆ กิจกรรมโดยหลาย ๆ ภาคส่วนมาช่วยกันนะ วันนี้เป็นการเปิดกิจกรรมหนึ่งนะ ซึ่งคิดว่าหลาย ๆ ท่านที่มา ณ ที่นี้ คงจะรู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีอะไรดี ๆ อีกมากมายที่เราอยากให้ นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแล้วก็มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราโดยเฉพาะในเรื่องของ การ ดูดาวที่เราจะคิดว่าเป็นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง ที่หาดูได้ยากแล้ว และก็หาท่องเที่ยวได้ยากแล้ว เรามีความพร้อม เรามีความพร้อมทั้งเรื่องของพื้นที่เรื่องของศักยภาพ ใน การที่จะ ทำให้ท่านได้มาแล้วก็มีความสุข แต่สิ่งที่จะ ต่อจากนี้ไปก็คืออยากให้ทุกท่านได้ช่วย ประชาสัมพันธ์ว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีของดีที่เป็นของที่เราไม่ได้สร้างอะไรเลย แต่เราเอาธรรมชาติที่มาควบคู่กับเรื่องของการท่องเที่ยว ก็อยากให้ทุกท่านได้ ประชาสัมพันธ์แล้วก็ อย่าลืมแฮชแท็กแม่ฮ่องสอนเมืองแห่งความสุขแห่งนี้ด้วยนะคะ ขอให้ ทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ได้เก็บความประทับใจได้เก็บความสุข ที่เราได้มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้ และขอให้กลับมาเยือนจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรา แล้วก็ชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือว่า คนที่รู้จัก ได้มาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ